โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม AKD 009 อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกเกม Mask Rider ที่ทุกคนขอกันมานะครับ ตอนแรกก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ เฮ้ยไปเข้า Skin Tooth มา พิมพ์ว่า PPSSPP นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ พอดีแถวบ้านรถเยอะครับ นี่ครับแอปนี้นะครับโหลดมาครับ โหลดเสร็จแล้วก็ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โหลดลิงก์มาด้วยนะครับ พื้นที่ก็จะเยอะหน่อยครับ กี่ร้อยไม่รู้หลายร้อยนะครับ ก็จะเยอะอยู่ เสร็จแล้วก็ พอโหลดลิงก์เสร็จแล้วใช่ไหมโหลดแอปเสร็จแล้ว เข้าแอปแล้วมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวก่อน เข้าปุ๊บมันจะไม่ใช่แบบนี้หรอมันจะ เข้าปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เข้าปุ๊บแล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลดนะ เห็นไหมคำนี้ DOWN ดาวน์โหลดเนี่ย กดดาวน์โหลดไป แล้วก็มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เกมนี้เกมมาสค์ไรเดอร์นะครับ เอาอะไรนะ ก็เข้าเกมแล้วก็มันก็จะเล่นได้เลยนะครับ แต่วิธีการเล่น ผมก็ จะไม่สอนนะครับ ให้ไปหาเอาเองครับ ถ้าให้สอนก็จะทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ